เก่าที่เดิมทีก่อนที่น้องน้ำตาลจะได้รถไฟฟ้า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ
ก็ใช้อันนี้แหละนะ FC
และทีนี้วันนี้เจ้าจะทำอะไร
ผมจะเปลี่ยนให้
เบรก
เปลี่ยนเบรกให้อันใหม่
มี FC ส่งมาให้ใช่ไหมผ่านตา
ถ่าย
ใช่
ชาญเนาะ
คลิปแต่ละ คือเอามา
แล้ววันนี้เจ้าจะ
น้อยแถม
เปลี่ยนให้เลย
ฮะ
อัน
จัดการ
ใหม่เลย โอ้แต่ว่า
ใส่สองข้างเลยเหรอ
เหมือนอุปกรณ์เราจะไม่ค่อยมีนะ
ถ้อยน้ำตาลเอามาน้อยแท้
เพราะว่า มันต้องใช้กุญแจหกเหลี่ยมเนาะกุญแจหกเหลี่ยมมันอยู่ที่บ้าน
เฮ้ยมันดีตาได้มันดีตานะ
มันไม่มีกุญแจ
มันไม่มีกุญแจหกเหลี่ยม
ไม่มีก็เปลี่ยนไม่ได้
เดี๋ยวรอเอาหกเหลี่ยมมา มันอยู่บ้านเจ้าคอยไม่ได้เอามาด้วย
เอา
วันนี้เราใส่แค่ เราเปลี่ยนแค่นี้ไปก่อน เอาสายเดิมมันไปก่อน เราเปลี่ยนตัวนี้ ใหม่ เพราะว่าอันนี้มาดูใกล้ๆ มันไอ้นี่หมดแล้ว
ใช่สุดแล้วนี่นะ
ขาไปไหนไอเดีย
นะเดี๋ยวเราจะถอดอันนี้ออก โอ้ไม่ได้อีก มันไม่มีกุญแจบ่เฮ้ย
มีแต่อุปสรรคเนาะ
โอ้ น่าจะ
สงสัยจะได้เดินคือเก่า
ใช่กุญแจไม่มีเลย
น้องไปต่อไฟ
โอ้กุญแจไม่มีเลยนะ FC ไม่มีกุญแจอะไรเลย สงสัยจะไม่ได้เปลี่ยน ว่าจะเปลี่ยนให้ซะหน่อยเดี๋ยวผมเอากุญแจมาจากบ้านก่อนค่อยเปลี่ยน มันไม่มีกุญแจ ไม่มีกุญแจอะไรเลย ว่าจะเปลี่ยนเฉพาะฝาเบรกนี่ให้ก็ไม่ได้อีก
เกิดปัญหา
แม่หนูไปปิดมังมีหน่วยของการละมั่งนี่
ใช่เกิดปัญหา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยเอากุญแจที่บ้านค่อยมา
มังมีหนัง
เป็นอันว่ายุตินะคะ FC
ใช่ ไม่มีอะไรเลย ของช่างพงไม่มีอะไรเลย
เราเอาไปเก็บคือเก่า
กุญแจของช่างพงไม่มีอะไรเลย
เพราะมาต่อยไม่ใช่นักซ่อมรถเด้
ยกเลิกยกเลิก
ยกเลิกนะคะ เป็นอันว่าเราไม่ทำนะ เจ้านิก รีบวิ่งนำ รีบวิ่งลัดเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อยังมาเค้กเค้ก มาซื้อน้ำแข็งนะพี่น้อง อีโพปิดหมักมีบ่อีโพ มันแตกเตะ
แม่ไม่หอมเพิ่นได้
เหรอ
อันนั้นนะเอาอยู่
มีเฮ้ยอยู่ตู้เย็นกระหลายอยู่ โอ้มันแตกตัวนี้
มันแตก
ได้แล้ว
นี่ มันแตกทั้งหมด
โอ้มันมีทันสุกสับนะโพ
ทิมไว้ก่อนแล้วมันก็สุกมันเป็นมักมีหนัง
หลังจากที่ยกเลิกภารกิจนะคะซ่อมรถจักรยานเนาะ
ก็มาต่อปูน
ก็มาต่อกันด้วยการผสมปูนโม่แรกของวันนี้นะ
จากอะไรนะลุงน้อม
สายลุยของเราก็ยังไม่มานะพี่น้อง
ตอนนี้เรากำลังจะ เริ่มงานนะท่านผู้ชม
เอาอันไม้โลดหาเอาไม้โลดหนึ่ง
ตัวนี้เอาเติมใช่มัน
เออเอาใส่โลดเสียดาย
เติมใส่
นะ
ไปอีก
ก็
เราจะเอามาใส่
เวลาถือกล้องถือดีๆหน่อยอย่างนี้มองดูหน้าจอใช่ มันต้องมองดูหน้าจอแล้วก็หันให้เห็นคน นะเมื่อวานไปดูเห็นแต่ขาไม่รู้ใคร ใช่สองขา
ส่วนกล้องของเจ้าเค้ก FC บอกว่าเวียนหัว
จอดีเนาะ มันต้องเจาะฝั่งโน้นด้วยนะ มันต้องโชว์นะ
ระวังเดินยางห่างๆสังกะสีนะ
เฮ้ยช่างพงทำได้
ตามาช่วยลุงน้อมยกปูนนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
พอได้อยู่
เจ๋ว เฮ้ยอย่าเอ้ยอย่า
ตานายบอกลงมาช่วยลุงน้อมยกปูน
สา มารถ
พอได้พอได้
ตืมแกแล้ว
พอได้อยู่
ลุงหนอมแกไม่เห็นหุ้งเฉยๆได้แกยกหนักได้เต็มที่ได้เนาะอีโพ
เพื่ออะไรอยู่เทิงเฮือนเจ้า เค
เค้กเฮ้ย
พลบาลแต่พีหลอกเนาะ น้อยก็เห็นขา
เอา
<laughs>
เฮ้ย
ใส่ใส่หรอปะ
ใช่แล้วเรียบร้อย
โอเคเราจะเริ่มงานกันเลยนะพี่
เซอร์
ฟังมันนะ
เซอร์เจ็ดเด้อซ้ายน่ะ ตักใส่อีกคู่หนึงเค้ก
นะ แล้ว มาแล้ว มาทาน
ยังสิใส่บ่ได้เดี๋ยวนี้ก็
ไป
ตอกมันนี่ก็หักมันนี่
เหรอโอ
โอ
คือ
้รู้อย่างนี้ใช่
้
จังแม่นโง่
ยังพงตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเขาเอิ้นอีหยังก็
ใช่ เขาเรียกว่าคนสลาด
<laughs>
หลาย
เออสลัดหลายสลัดหลายพี่น้อง
ตลาดหลาย
อันน่ะเขาบอกว่าไม่ใช้หัว
คนใจหัวก็ต้องแบบข่อยนี้
ใจหัว
มันตอกไม่ได้มันตอกไม่ได้เหรอ
ได้ คนใจแรงก็ว่ามันตอกได้ตอกได้คนใจหัวเขาว่าไม่ได้
อืม <laughs>
สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ทำ
อืม
มีคนทำใหม่เลย
มันใช่หัว
ใช
โอ้ทำไมทำ
่
มันเครื่องนึงอยู่บ่น่ะ
เอา บ่เครื่องกับตักใส่
บอมันเฮียไปเครื่องนึงอยู่
เออเนี่ยเครื่องนึง
ไอ้เครื่องนึงนะเฮีย
วัดครึ่งหนึ่งกับประการครึ่งหนึ่ง
เขาวัด500
ได้ได้
มันบ่ได้ต่อตาไหนมันก็บ่ได้คือเรา
เป็นยังคือบ่ได้
มันบ่ได้
นี่
งานเลยล่ะ
ได้บ่บัดนี้
ฮะ
ได้บ่บัดนี้
ทำพวกเฮ็ดอะไรได้อยู่บ่เฮ็ดบ่ได้ดอก
ทับมือเจ้าของโลด
ได้
ไปไหนได้ว่าบัดนี้
เกือบได้อยู่
นี่ใส่หัว
<laughs>
ใจหัวคนตายคนอีสานก็ใจหัว
คนบ้าน คนบ้านไหนโพนะมันใส่หัว
ใส่หัว
เอาปูนมาปูน
หากระปุหากระหมุน
ชอบใส่หัว
ปูนแล้วปูน
ปาดลุงหนอมเจ้าพาไปเล่นขี้เถ้ามาแต่ทางใด
เฮ้ยเกียงหาย
งมเอางมเอา
อยู่ในนี้หรือเปล่าวะ
งมงมงม
มันจะงมปลาอยู่เลย
น่ะลุงหนอมบอกนี่ไงเห็นไหมใช่หัวอีกแล้ว
อันนี้มันเป็นเกียงแต่ง เกียงแต่งผมไม่ถนัดเท่าไหร่
อ่ะตัวนี้
เออนี่เกียงธรรมดา
ในนี่มันชายหัวนะพี่น้องมันไม่อยากงมน้ำนะ
เอาเกียงอีกหนึ่งล่ะ
นั่นดิ
ไม่อันนี้เกียงแต่ง
เนี่ย
เกียงแต่งไม่ถนัด
ลุงหนอมก็งมเหมือนงมปลาเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผมเอาไอ้นี่มาเชื่อมเอาดีกว่า เอาตะกั่วมาเชื่อม
มันอ่อนบ่
เคยอยู่ข้างในมั้ง
ใช่มันหักแล้ว ช่างพงซื้อใหม่ดีกว่า
เอาเดียว เดียว
ตัวนี้บอสอ่ะ
อันนี้ตั้งจะตั้งเลยเหรอ
ตัวนี้ตัวนี้
เดี๋ยว
วันนี้เราก็
นี่เออมา
โจ นะพี่น้องนะก็ เริ่มงานทันทีนะคะหลังจากยกเลิกภารกิจซ่อมจักรยาน นะ ใส่เบรกจักรยานเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องมือเนาะนะคะเราก็ยกเลิกก่อนแล้วก็ไปก่ออิฐกันนะคะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ